สวัสดีครับพี่น้องชาวสิชลและชาวนครศรีธรรมราชที่รักเคารพทุกท่านครับ ผมชื่อทักษิณบนแรงตายไม่ได้ ก็ดีใจครับได้มีโอกาสมาทำบุญกับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชโดยที่ทางคุณเต้น เป็นคนชวนผมบอกว่า มาร่วมทำบุญกันดีกว่า ก็ผมทำแต่งานถ้าได้ทำบุญบ้างก็สบายใจดี วันนี้ก็เราอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ มาทำบุญด้วยกัน ก็หวังว่า พี่น้องคนไทย ทุกคน แล้วก็ส่งบุญไปถึงคนไทยทุกคนว่า เราอดทนกันอีกนิดหนึ่ง เราก็คงจะพ้นภาวะที่มัน ย่ำแย่มานาน ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า เศรษฐกิจเราบอบช้ำมาหลายปี มันเหมือนเสมือนบ้าน ตอนสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยหลังคามันพัง มันซ่อมง่าย แต่สมัยนี้ตอนนี้เนี่ย ฐานราก เสาเรือนมันผุ มันซ่อมยากขึ้น แต่ก็ซ่อมได้ ขอใช้เวลานิดหนึ่งแต่ซ่อมได้นะครับวันนี้ก็นายกอิงก็ทำงานหนัก เมื่อวันก่อนก็ไปส่องดูว่า ทำไม งานมันถึงไม่ออก ก็พบว่ายังมีเงินค้างท่อในระบบงบประมาณอยู่จำนวนมาก โดยที่ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็ผลักดันออกไปได้เศรษฐกิจก็มีโอกาสจะเติบโตได้เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนายกอิงจะผลักดันให้เงินออกสู่ประชาชนให้มากที่สุดเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นโดยเร็วนะครับก็ บอกพี่น้องว่าขอให้มีกำลังใจ วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีแล้ว เรามาทำบุญร่วมกัน เพื่อจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆของประเทศไทย นะครับผมก็อยากเห็นคนไทย รักสามัคคีกัน ไม่ว่าภาคไหนภาคไหนศาสนาไหนแล้วเมื่อเราเป็นคนไทยเราต้องรักสามัคคีกันเพราะวันนี้ลำพังแค่สามัคคีกันเนี่ย ก็ยังแก้ปัญหาชาติยากแล้ว ถ้าไม่มีการสามัคคีกันแยกแบ่งกลุ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็ยิ่งแก้ยากขึ้นหนักกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้เรา สะสมปัญหามานาน ก็เมื่อผมกลับมา เมื่อมี พระบรม ราชโองการลดโทษให้ผมผมถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ผมจะต้อง สำนึก แล้วก็ทำตามพระบรมราชโองการทุกประการ นั่นก็คือท่านให้ ทรงมีรับสั่งในพระบรมราชโองการว่าให้ผมได้ใช้ความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมือง ผมก็จะทุ่มเท จนชีวิตหาไม่นะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจและมาต้อนรับขอให้อนุมาทุกอนุโมทนาบุญให้มีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ